สวัสดีครับทุกคนครับ เอ่อกับผมนะครับ iChill ครับ วันนี้จะมารีวิวตัวสินค้าหรือว่าเป็นการแกะกล่องนะครับ ตัว Xiaomi Black Shark Helo นะครับผม วันนี้มาดูกันหลังจากที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ ตัว Xiaomi ไปรุ่นแรกเนี่ยเจ้า Black Shark เนี่ยก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าได้รับการตอบรับจากกลุ่มคนเล่นเกมบนมือถือเนี่ยเป็นอย่างดี วันนี้ผมมารีวิวตัวรุ่นใหม่ก็คือตัว Helo นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปประมาณปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ผมเพิ่งได้เครื่องมานะครับ เป็นเวลาตอนนี้ก็ประมาณเปิดตัวมาแล้วเดือนหนึ่งคงไม่ช้าไปเนาะ ใครยังไม่ได้ดูรีวิว หรือว่ายังไม่ได้ดูการเปิดกล่องของรุ่นนี้ก็มาดูพร้อมกันเลย เพิ่งได้มายังแพ็คซินเลยนะครับ โอเค ผมเปิดละ นี่ตัวกล่องนะครับ Black Shark อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีตัว S ตรงกลางอย่างนี้เลย มี Black Shark เขียนอยู่ข้างๆ ด้านหลังมีรายละเอียดสินค้านะครับ บอกไว้เรียบร้อย ผมซื้อมาเป็นรุ่นแปดจิกนะครับ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นแรมสิบจิก รอมสองห้าหกนะครับ สินค้ามันยังไม่เข้ามา ผมก็จัดตัวนี้มาสุดที่ตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละ พอดีว่าอยากใช้แล้วนะครับ ซื้อเองใช้เองเลยนะ โอเค มาเปิดกันเลย ผมก็ไม่ได้เตรียมไอ้นั่นมาเนาะ เปิดอย่างนี้เลย ฉีกเลย
มีมีกรรไกร
เปิดได้ครับ เปิดได้ ฉีก โอเค เรามาดูกัน ปึ๊บ เปิดแล้ว ฟุบ เปิดมาถึงนะครับ ก็เจอก่อนเลยหน้าตามันบอกว่า you are gamer นะครับ อ่า คุณคือนักเล่นเกม โอเค มาดูกันเปิดไปต่อ ฟุบ เจอตัวเครื่องแล้วนะครับ นี่ อยู่ในซีล นี่นะครับ โอเค ฟุบ ดูอุปกรณ์ด้านในกล่องต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ทำไมอ่ะ อืม ปึ๊บ
ซูม
<laughs> ทำไมมือกล้องมีปัญหาอะไร ถ่ายไปต่อเลย ในกล่องนะครับ ที่เท่าที่ดูก็คือให้ทั้งตัวเคส แล้วก็ฟิล์มมาเรียบร้อยเลยนะครับ มีกล่อง มีเคส มีฟิล์ม ในกล่องมาให้เรียบร้อย มีตัวเช็ดหน้าจอมาด้วยนะครับ
ทั้งมือดียัง
มีถาด ถาดจิ้มซิมมาให้เราด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับ มีทั้งเคสแล้วก็ฟิล์มมาให้ไม่ต้องหาให้ยุ่งยาก เพราะว่าถึงหาก็คงจะหายากเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค ข้างในมีหัวชาร์จมาให้นะครับ เป็น Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ ตามสเปคที่ผมดูมานะครับ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้เรียบร้อยอยู่ในกล่องนี่นะครับ รวมถึง มีตัวจอยมาให้ด้วย
แถมมาอันเดียว
จอยเนี่ยแถมจอยแถมมาเลยครับในกล่องให้มาแค่ด้านซ้าย ถ้าเกิดซื้อตัวท็อปเนี่ยมันยังไม่มีขายนะตัวท็อปในตอนนี้ในประเทศไทยถามมาแล้ว ตัวท็อปมันจะแถมให้ทางซ้ายแล้วก็ขวาเลย ติดมาเรียบร้อย อันนี้มีมาแค่ด้านซ้าย นะครับ โอเคไม่ช้าเนาะผมก็เอาแบบง่ายๆ เดี๋ยวรีบเปิดเครื่องเลยละกัน <coughs> บางคนสงสัยว่าเออจะเป็นเกมเมอร์ต้องรุ่นนี้เลยเหรอ เดี๋ยวผมมีคำตอบให้นะ เดี๋ยวอธิบายไปพร้อมกับเปิดเครื่องเลย นี่ปึ๊บ ลกๆหน่อยรีวิวครั้งแรก โอเคเนาะ xiaomi Black Shark นะครับ ตัวเครื่องสวยงามทีเดียวเดี๋ยวลองเปิดเครื่องเลย
ค้างไง ค้างไว้เลยเห็นไม่ชัด
ครับ โอเค เปิดแล้ว ฟุบ
ว้าว
หน้าจอสวยสดทีเดียวเขียนตรงกลาง Black Shark นะครับ อ่า
สวยอ่ะ
รุ่นใหม่เนี่ย จะเห็นว่ากล้องมันจะเรียงตัวกันเลย รุ่นเดิมเนี่ยกล้องมันจะอยู่ด้านบนอันนี้กล้องมันจะเรียงตัวเลย แล้วก็ ว่ากันเรื่องสเปคเนาะ หน้าจอชัดแจ๋วเลยอย่างที่เห็นนะครับ
อืม
อืม โอเค ผมมาพูดกันต่อ นะครับ นี่ เราจะมาพูดเรื่องของสเปคตัว Black Shark Helo กันคร่าวๆนะครับ ผมอาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์วิ่งผ่านหน้าจออะไร แต่ว่าพูดกันให้ชัดเจน หน้าจอนะครับเป็น AMOLED นะครับ อย่างชัดเจนปรับดีจากรุ่นที่แล้วคมชัด เพราะว่ารุ่นที่แล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของหน้าจอ Full เอช ดี นะครับ ที่มันยังไม่ค่อยให้สีสดเท่าที่ควร เกมเมอร์อยากจะให้ชัดมากกว่านี้ มีความคมมากกว่านี้ รุ่นนี้จัดมาให้แล้ว เป็น Full เอช ดี AMOLED พร้อมค่าสี เอช ดี อาร์ เลย เรียกได้ว่าชัดแจ๋ว สบายตาเล่นเกมแน่นอนลื่นตานะครับ เรื่องต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของตัว ซี พี ยู แน่นอนรุ่นท็อปท็อปเนี่ยเขาใช้ ซี พี ยู Snapdragon แปดสี่ห้า นะครับ มาพร้อมกับ แรม แปด จิก แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ กันเลยทีเดียว ก็คือเร็วลื่นไหลไม่มีสะดุดนะครับ แปดสี่ห้า แรม แปด เล่นสบายแน่นอนบน Android Play นะครับผม ในส่วนต่อมาเนี่ยเป็นส่วนของความจำก็คือ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไม่ใช่ ROM ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ธรรมดานะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันมาพร้อม ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที่มาในส่วนของเป็นระบบความจำแบบ ยู เอฟ เอส ตัวนี้จะส่งผ่านข้อมูลได้เร็วขึ้น ถ้าเปรียบเสมือนบนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนถ้าเราใช้ฮาร์ดดิสก์อาจจะช้า ถ้าเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี คือหน่วยความจำแบบเร็วตัวนั้นเนี่ยมันก็จะเร็วกว่าทั่วไป แน่นอนมันแตกต่างนะครับ ระบบปฏิบัติการเนี่ยก็คือตัว Android แปดจุดหนึ่ง Oreo นั่นเอง ครอบทับมาด้วย Joy ยู ไอ นะครับ ที่ช่วยในเรื่องของการเล่นเกม แล้วก็เน้นเป็นการเล่นเกมเป็นหลักนะครับผม แบตเตอรี่ให้มาเต็มที่มาก สี่พัน มิลลิแอมป์พร้อมระบบ Quick Charge สามจุดศูนย์ ที่พูดไปในเบื้องต้น แน่นอนแบตอยู่ได้นานทั้งวัน แล้วก็เออเราสามารถที่จะเล่นนะครับ ใกล้หมดก็ชาร์จได้เต็มได้ง่ายๆ ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องแบตหมดหรือว่าเออจะชาร์จเช้าเสียเวลาเล่นเกมติดขัดนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อ เป็น ยู เอส บี-C อ่า จะไม่มีในส่วนของหูฟัง สามจุดห้า นะ เราก็ใช้ตัวบลูทูธตัวอะไรเอานะครับ
นี่นี่
นี่ ยู เอส บี ซี เห็นชัดเจนเนาะ
ยัง
<laughs> ครับผม โอเค ในส่วนต่อมานะครับ เป็นในเรื่องของ ตัวที่มีหลายๆคนเนี่ยอยากรู้เพิ่มเติมอีกอันนึงก็คือในเรื่องของราคามันประมาณเท่าไหร่ ซึ่งผมตัดสินใจได้ไม่ยากเลยในส่วนของตรงราคาที่ ก่อน สองหมื่น แล้วได้วัสดุขนาดนี้นะครับ วัสดุตัวเครื่องจากที่จับดูเนี่ยค่อนข้างจะคงทนแข็งแรงนะครับ ผมไม่ลงลึกแล้วกันว่ามันทำมาจากอะไรอลูมิเนียมเหล็กหรืออะไรก็ว่าไปแต่เป็นว่าจับแล้วรู้สึกว่าสมราคานะครับ ตัวเครื่องก็แข็งแรงดีนะครับ ด้านหลังก็ตรงเนี้ยตรงกลางก็จะวับๆหน่อยลื่นๆ ด้านข้างก็แข็งแรง กระจกหน้าจอก็ ไม่กองแกงเนาะดูแข็งแรงดี โอเค ราคาที่มันเปิดตัวที่เมืองนอกเนี่ยครับจะอยู่ที่เริ่มต้นเนี่ยราวๆช่วงประมาณ หมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็ไปหมื่น หมื่นแปดพัน ปลายๆอาจจะกระโดดไปในช่วงของมี สองหมื่น ด้วย แต่จริงๆรุ่นท็อปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อันนี้ผมได้มา หมื่นแปดพัน ปลายๆช่วง Black Friday ที่ผ่านมา ตัวแรมแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ โอเค ก็น่าจะได้ครบๆกันไปแล้วที่ส่วนเพิ่มเติมมาบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเล่นรุ่นนี้จ่ายเงินเท่านี้ในช่วงราคา เกือบๆจะ สองหมื่น บาท ผมมองว่าคุ้มนะ ถึงจะมีเพื่อนร่วมทีมด้วยกันอย่างตัว Xiaomi Pocophone ที่มีในส่วนของแรมแปด ROM เหมือนกันอะไรตรงนี้เนี่ยในส่วน Snapdragon แปดสี่ห้า เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้วัสดุเขาจะดีกว่า ระบบระบายความร้อนเนี่ยก็เป็นระบบระบายความร้อนแบบคู่ดูไปนะครับ ช่วยในการระบายความร้อนเครื่องไม่ให้ร้อนนะครับ ระหว่างที่ทำการเล่นเกม ซึ่งส่วนนี้สำคัญมากต่อเกมเมอร์ ในหลาย ๆ ครั้งเราทำการเล่นเกมเนี่ย เราเปิดเกมเราเล่นเกมเนี่ย เล่นไปนานๆ ถ้าเครื่องร้อนเนี่ย ประสิทธิภาพก็จะลดลงนะครับ ในส่วนของ Xiaomi Black Shark เนี่ย มันจะทำได้ดีมาก ในส่วนของการเล่นเกมต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน สามารถทำให้เราสามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีผิดพลาดนั่นเองนะครับ ปิดท้ายไปด้วยของจริงๆ เขาไม่ได้บอกมาในสเปคชัดเจนนะ แต่ผมไปดูที่หน้าเว็บ Official เนี่ย จริงๆ มันจะมีชิปตัวหนึ่งที่ Xiaomi Black Shark เพิ่มขึ้นมา เขาเรียกว่าชิป Pixelworks นะครับ มันจะให้ในช่วงช่วยในเรื่องของสีสีหน้าจอและการเล่นเกมที่ smooth ได้ frame rate ที่ดีนะครับ ได้ค่าที่ตรงขึ้นนะครับ โอเค ส่วนสุดท้ายที่ก่อนผมจะปิดคลิปนะครับ ผมจะให้ดูกล้องนิดนึงแล้วกันว่า มัน ประมาณไหนนะครับ นี่ เอ ไอ Camera เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สักครู่หนึ่ง แป๊บ นี่ตัวกล้อง กล้องมันปรับปรุงใหม่นะครับ จริงๆมันจะเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะให้ดูนิดนึงแล้วกัน นี่ปรับสุดละ กล้องนะครับ นี่ ผมจะไม่เปิดไปกล้องหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะติดมือกล้องของผมนะครับ แต่เอาเป็นว่ากล้องเนี่ยถูกปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ เป็นกล้องคู่ ที่ถูกปรับปรุงมาในเรื่องของค่ารับแสง แล้วก็ความคมละเอียดปรับกับซอฟต์แวร์อีกทีนึง เอาเป็นว่าถ่ายภาพได้ชัดแน่นอนนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะ confirm เพราะรุ่นแรกเนี่ยมันขาดขาดเกินเกินอยู่นิดนึง ตอนนี้ปรับปรุงแล้วทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ สายถ่ายรูปเป็นเกมเมอร์อยากมีรูปฟุ้งฟิ้งสวยๆงามๆ หรือว่าเอาอัพโหลดเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ <coughs> หลังจากนี้นะครับ ถ้าเกิดมีคนสนใจเยอะๆนะครับ เกี่ยวคลิปของการเล่นเกม หรือว่ามีในส่วนของการลองใช้เครื่องแล้วจะให้อยากให้มารีวิวอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ถ้าเกิดมีคนสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะทำมาอีกแล้วกัน อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดตรงส่วนไหนนะครับ หรือว่าขาดขาดเกินเกินไปบ้างนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ ผมไอชิวก็ขอลาไปก่อน วันนี้ Xiaomi Black Shark Helo สวัสดีครับ โอเค